เจริญพรทุกผู้ทุกคน วันนี้เป็นเข้าเป็นวันที่ 4 แล้วปีใหม่ <coughs> ผู้คนทั้งหลายก็คงจะ เหนื่อยล้าในการสังสรรค์กันในการสนุกสนาน ในการพบปะสังสรรค์กัน นะ ก็บางจำพวกก็ รีบกลับ ไปทำการทำงาน ก็ไม่เป็นไร ก็ดี แต่ละปีละปีละปี <coughs> ก็ส่วนเราเองเนี่ย ไม่รู้จัก อะไรเป็นอะไรรู้แต่ สว่าง กับมืด แต่ละวันละวันละวันนะ ไม่มีความคิดอะไรเลย อยู่ตามธรรมชาติ อยู่ธรรมชาติของเรา ไม่ได้สนใจเรื่องโลกโลกว่าจะเป็น วันไหนเดือนไหนปีไหน วันอะไรบางวันก็ลืมไปเลยวันพระก็ไม่รู้จักวันพระ นะ เราอยู่แบบ ยังไงอ่ะมัน เป็นปกติของมัน คือตั้งแต่เรา ประพฤติปฏิบัติมาเนี่ย มัน อะไรอะไรมันก็จางคลายไปเรื่อยๆ ส่วนเดิมๆนะส่วนเดิมๆสมัยก่อนเนี่ย สมัยที่เรายังไม่ได้บวชเนี่ย มันก็ไม่แตกต่างกัน กับชาวบ้านธรรมดา นะ พอบวชมาแล้วปฏิบัติมาแล้วมันก็แตกต่างกันมากเลย มันไม่ได้สนใจในเรื่องเดิม สัญญาเดิมไม่มี ไม่มีเลย มีอยู่ในวงแคบๆไม่รู้จักใครเป็นใคร <coughs> ถ้าเราไม่ กำหนดรู้ไปเนี่ยไม่รู้เลย ว่า อะไรใครอยู่ที่ไหน มันจะมีความรู้สึกอยู่ แคบๆในระหว่าง บริเวณ ที่อยู่อาศัยของเราเท่านั้น มัน <coughs> จำอะไรไม่ได้ นะมันจำอะไรไม่ได้เลย พอมีคนเข้ามาปุ๊บ ถึงเห็นหน้าเขาถึงรู้จักเขา นะ พอรู้จักพูดคุยกันพอรู้เรื่อง พอเขาเดินออกไปปุ๊บ มันก็หายจากญาณของเราไปเลย นะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันรู้แต่ สว่างมารู้แต่การงานเรา หน้าที่เราที่จะทำ อยู่ สถานที่ของเราเท่านั้น ถ้ามันแปลกนะ มันไม่ได้ไปวุ่นวายกับ อะไรกับใครเลย มันสบายเลย นะมันสบาย อันนี้พูดเรื่องจริงเรื่องที่มันมีมันเป็น นะ มันเปลี่ยนได้เลยนะ มันเปลี่ยนได้ ถ้าไม่เชื่อลองดู ไม่ต้องบวชหรอก ทำสมาธิให้มากๆ เดี๋ยวก็จะ รู้ เดี๋ยวก็จะรู้ว่าอะไรมันเปลี่ยนไปยังไงแบบไหน <coughs> ในวิทยาศาสตร์ ทางโลกเขาก็บอกว่า มันเป็นไปได้ นะ มันเป็นไปได้เลยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ คนเราอยู่ที่การฝึก อยู่ที่การฝึกให้มันเป็น ให้มันไป ให้มันอยู่ ให้มันลืม ให้มันหมดให้มันสิ้น ให้มันดับ อยู่ที่การฝึก ฝึกทำอะไรย่อมได้ ฝึกให้มันมี ย่อมมีฝึกให้มันเกิดย่อมเกิด ฝึกให้มันดับย่อมดับ ผู้ที่แนะนำในการฝึกเนี่ย ก็คนที่เก่งสุดก็คือ พระพุทธเจ้า ศาสดาเอกของโลก เป็นผู้ที่ฝึกคน ฝึกเทวดา มนุษย์ มารพรหมทั้งหลาย ฝึกได้อย่างไร ท่านก็ฝึกไปตามท่านรู้ท่านเห็น ท่านมีมาเป็นมาตามนั้น พอท่านฝึกได้แล้วก็มาถ่ายทอดบอกสอนให้เราฝึกตาม ชี้ทางให้รู้ว่าสิ่งนี้ดี สิ่งนี้เลว สิ่งนั้นชั่ว สิ่งนี้ถูกต้องไม่ถูกต้อง ท่านแจกแจงออกมาได้ เปลี่ยนชีวิตเราได้ คำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามฝึกไปตามท่าน เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนอีกคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่ง เพราะอะไร เพราะเราไม่ไปยึดเอาสิ่งที่ชั่ว สิ่งที่เลว เราฝึกออกจากสิ่งที่เลวๆ สิ่งที่ชั่ว สิ่งที่มันเป็นอกุศล ฝึกให้ตัวเองเป็นผู้มีศีล มีธรรมขึ้นมาได้ จำพวกที่ไม่ฝึกไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ก็ไม่แตกต่างกัน คนในโลกนี้ไม่แตกต่างกันเลย เป็นไปตามๆกัน พอๆกัน ส่วนที่คนที่ฝึกออกจะไม่เป็นไปตามนั้น ไม่เป็นไปตามโลกเลย เพราะในฝั่งทางโลกเนี่ย มันมีแต่สิ่งที่เลวเกิดขึ้นแก่จิตแก่ใจแก่ปัญญาของผู้ที่ไม่ฝึก ผู้ที่ฝึกออกเนี่ยย่อมออกได้ ไม่เป็นไปตามโลกนะ อย่างเช่นปีใหม่ คนกันเล่นกันกินกัน สนุกสนานกัน ส่วนเราฝึกออกแล้วเนี่ยเราไม่สนใจไม่รู้ นะ ไม่รู้เลย ไม่เอาเลย ไม่เข้าไปร่วมเลยเนี่ย แม้จะเป็นคนก็ตามเป็นภิกษุก็ตาม ถ้าภิกษุไม่ฝึกออก ก็ เข้าร่วม ในโลก มี ตามโลก มีปีใหม่มีดี <coughs> มีเลิกมียาม มีนู่นมีนี่ ตามความเชื่อ ของโลกโลก ส่วนบุคคลที่ฝึกออกไปแล้วจากโลก ถ้าออกได้มาก ก็รู้ตัวเองออกได้มากออกได้น้อยก็รู้ตัวเองออกได้น้อยอยู่ที่การฝึก ฝึกปฏิบัติ ออกจากโลก ออกจากโลกี เข้าไปสู่โลกุตระ อันนี้พูดจริงๆถ้าฝึกตามพระพุทธเจ้านะ ออกจากโลกี เข้าสู่โลกุตระมันจะแตกต่างกันเลยโลกุตระกับโลกี แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ออกได้อย่างสนิทใจ ไม่กลับเข้าไปอีก ลองดูไหมล่ะ ลองดูไหมลองฝึกออกดูไหม ไม่ใช่ว่าไปท่องไปบ่นนะไปฝึกนะ พระก็ดี อยากรู้ก็ฝึกเอง เห็นเอง ไม่ต้องให้ใครมารู้มาบอก มันจะเกิดขึ้นให้เองเห็นเอง นี้เราก็ย้ำให้ผู้ปฏิบัติ ผู้ต้องการ อยากจะออกจากทุกข์ ออกจากโลกโลกีเนี่ย มันจะสิ้นทุกข์สิ้นกรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เบาบางจางคลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดก็หมด หมดความทุกข์ สิ้นทุกข์ เมื่อสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์สิ้นตัณหาก็สิ้นทุกข์ ฝึกเถอะ ฝึกไม่ยากหรอกอานาปานสติแค่นั้นเองเดินจงกรมสลับนั่ง ตลอด24 ชั่วโมงนอน4 ชั่วโมงเท่านั้นหรือ5 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าทำมากๆกันร่างกายมันก็ เหนื่อยล้าเหมือนกันนะ จิตมันล่าเริงมันไม่เหนื่อยไม่ล้าแต่ร่างกายมันเหนื่อยล้า ก็ต้องพักมัน ด้วย ส่วนการฉัน หนเดียว มันจะเบาสบาย ไม่อ่อนล้า อยู่คงเดิมสภาพ มันจะเบาอีกด้วย เบากายสบายกายเบาใจสบายใจ ไม่ต้องไปกังวล ต้อง จดจ่อ เดี๋ยวมันจะสายเดี๋ยวมันจะ บ่าย มันจะฉันไม่ได้อีกรอบสอง เนี่ย ไม่ต้องมีกังวลเลย หนเดียว24 ชั่วโมง แต่มีปานะอันไหนที่ พระศาสดา บัญญัติห้ามเราก็ไม่ฉันพระศาสดาบัญญัติอนุญาตเราก็ฉัน นอกการ นอกเวลา มันเป็น ปานะ ดูแล ธาตุขันธ์ ทุกวันนี้ คนมีโรคภัยไข้เจ็บมาก มันจะเว้นไม่ได้เว้นอาหารไม่ได้ ตาม พระศาสดาบัญญัติ เพราะมันต้องฉันอาหารเพื่อ รักษาธาตุขันธ์ โรคภัยไข้เจ็บมันเบียดเบียน เช่นเบาหวาน พวกนี้ หรือพวก เจ็บไข้ได้ป่วย และ กินยา ไป3 เวลา หลังอาหารอย่างนี้ มันก็เว้นไม่ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย รักษาทางจิตด้วย คือการฝึกสมาธิทำสมาธิ แล้วก็รักษาทางกายด้วย คือ รักษาโรคด้วยอำนาจสมาธิ พร้อมๆกันกับยา ช่วยกัน มันจะเร็วขึ้น ในการ รักษาโรคมันจะหาย ถ้าเรามีศีลมีธรรม โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ค่อยเบียดเบียน เพราะ การกระทำของเราเนี่ยมันเป็นการดับกรรม โรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละคือตัวกรรม ส่งผลแล้ว ให้เจ็บไข้ได้ป่วย ให้เป็นนู่นเป็นนี่ ในธาตุขันธ์ เกิดความไม่สบายเกิดขึ้นมา บางคนก็ได้รับกรรมหนักก็คือ กรรมหนักส่งผลก็คือโรคร้าย เช่นมะเร็ง เช่น <coughs> ได้รับ อุบัติเหตุ ต่างๆล้วนแต่เป็นกรรม ส่งผล ให้ได้รับกรรมนั้น <coughs> เราไม่เข้าใจเราไม่รู้จักระบบของกรรม กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ควรเข้าไปศึกษาเล่าเรียนว่ากรรมมันเกิดจากอะไรอะไรเป็นตัวกรรม กรรมส่งผลอย่างไร เหมือน กรรมดำส่งผล ดำ คือส่งผลไม่ดีเป็นอกุศล กรรมขาวส่งผล ดี ไปในแนวทางที่ดี เราต้องเข้าใจ เข้าไปรู้ ระบบของกรรม เราถึงจะมาศรัทธา คำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ถ้าเรายังไม่ไปเข้าใจจำพวกนี้เราก็ไม่เชื่อไม่ศรัทธา สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่ว่าจะเป็น คนยากคนจน ไม่ว่าจะเป็นคน ดีมีเงินร่ำรวยสวยงาม กรรมทั้งนั้น เกิดมาเพราะกรรม กรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครกระทำกรรมใดเอาไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้นจะมากก็ตามน้อยก็ตามมากกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตาม ได้รับแน่นอน นี่คือระบบของกรรม เกิดมาได้เป็น คนจนก็กรรมเป็นคนรวยก็กรรม เป็นเจ้าเป็นนายก็กรรม นะ เพราะกรรมเป็นตัวส่งผล นะ เป็นครูเป็น ภิกษุ เป็นทหาร ได้ไปลบลาฆ่าฟันกัน ล้มตายกันไปก็เพราะกรรม สังเกตดูที่สงคราม ที่เกิดสองครั้ง ในบ้านเรา คนที่อยู่ห่างไกล จาก สมรภูมิรบแนวหน้า ห่างไกลเป็นหลายสิบกิโล ทำไม ระเบิดมันมาถึงได้ เฉพาะตรงนั้น ก็เพราะกรรม ไม่ควรที่จะถึงมันถึงได้อย่างไร กรรมเป็นเหตุ เป็นผลส่งมา ให้คนล้มตาย เสียหายเข้าของ ตรงนี้แหละสังเกตดูมันมาได้อย่างไร มันไกลกันหลายสิบกิโลมันยังมาถึง ทำให้เราตายได้ เพราะมันเกี่ยวข้องกัน มันสร้างมา มันถึงเวลา กรรมส่งผลได้ ให้เป็นไปอย่างนั้น ถ้าเรามองดูแล้วอะไรเกิดอะไรเป็นดีก็ตามชั่วก็ตามเนี่ย เราถือว่า เป็น ธรรมชาติ สัตว์ เกิดมา เป็นตามธรรมชาติ ของกรรม ของโลก เป็นธรรมชาติของโลก ไม่ใช่แต่เราเท่านั้น เยอะแยะมากมาย เป็นกันอยู่ ไม่ตาย อย่างนี้ ไม่จิบหายอย่างนี้ก็เป็นอย่างนั้น ภัยธรรมชาติบ้าง ก็ไม่น้อย กว่าสงคราม อันนี้ก็ เป็นข่าววิบัติ ขึ้น เพราะเกิดจากกรรม นี่แหละ พระศาสดาก็ตรัสเอาไว้หมด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระศาสดาตรัสเอาไว้ คราว เกิดสงครามคราว เกิด โจรปล้นใหญ่ คราว น้ำท่วมใหญ่ คราวไฟไหม้ใหญ่ มีหมด พระศาสดาตรัสเอาไว้หมด เราก็เลยรู้เรื่องกรรมแล้วก็เลยไม่แปลก ไม่มีการ วิตก กังวลอะไร แม้เราจะตายก็ตาม จะเป็นก็ตาม เรารู้ว่า มันเป็นเพราะ การเกิดของเรา การสร้างกรรมของเรา มีแล้ว มีมาแล้วมันถึงเป็นอย่างนั้น กรรมมันดับได้ไหม ได้ พระศาสดาบอกว่าหนทางที่สิ้นกรรมคือมรรคแปด มรรคแปดย่อลงมาคืออานาปานสติสมาธิ ทำสมาธิให้มากทำสมาธิให้ยิ่ง ถ้าอยากจะสิ้นกรรมอยากจะ ไม่ให้กรรมส่งผล เริ่มต้นทำตั้งแต่บัดนี้กรรมจะดับไปทุกขณะจิตที่ทำ ขณะจิตที่ทำขณะจิตที่เราเป็นสมาธิเนี่ยกรรมจะดับไปเรื่อยๆ ทำให้มากยิ่งได้มาก กรรมก็ยิ่งดับมาก กรรมเก่าจะดับไป กรรมใหม่ ก็จะไม่เกิด เพราะเราไม่ได้ไปสร้างกรรมใหม่ เรา กรรมใหม่เราเกิดเนี่ยก็คือกรรมดี ไม่ใช่กรรมที่เลวเป็นกุศลไม่ใช่เป็นอกุศล กรรมเก่าเป็นอกุศลฝ่ายอกุศลเนี่ยก็จะดับไป กรรมฝ่ายเป็นกุศลกรรมเก่าฝ่ายเป็นกุศลก็จะ ยั่งยืนต่อ ส่งผลต่อ กรรมเก่าอยู่ที่กายเรา กายเรานี่แหละคือกรรมเก่า มันเอาเศษกรรมอะไรมาบ้างมาส่งผลให้เรา เก็บไข้ได้ป่วยบ้าง ถ้าเรากลับไปดับไปเรื่อยๆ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  เดี๋ยวกรรมเก่ามันก็จะส่งผลไม่ได้ กรรมใหม่ ส่งผลก่อน กรรมเก่าส่งผลไม่ทัน เราพลิกออกไปในกรรมใหม่ คืออานาปานสติ ส่งผลในปัจจุบัน นะ อาจจะ ไม่เจ็บไม่ตายใน คราวนั้นก็ได้คราวที่ กรรมเก่ามันรอจะส่งผลเนี่ยพอเราทำกรรมใหม่เราดับกรรมเก่าไปแล้วเนี่ย อาจจะ สิ้น กรรมเก่านั้น ทำลายเราไม่ได้ เช่น องคุลิมาน ทำกรรมมาเยอะฆ่ามนุษย์ พอมาบวช ทำสมาธิ ดับกรรม แทนที่ จะได้รับผลกรรมนั้นอย่างมากมาย ดับไปดับไปเหลือแต่เศษกรรม นิดหน่อย ตรัสรู้ บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ได้ แต่ก็ได้รับนิดหน่อย เนี่ยดับได้อย่างนั้นแหละเหมือนกัน เรา จะดับกรรมตัวเราไหมล่ะ ได้ทุกคนนะ เราสร้างกรรมชั่วมานานแล้ว มากกว่ามากแล้ว ทำไมไม่สร้างกรรมดีบ้างให้ดับกรรมชั่วไปได้ ทำนะ ทำให้ได้ใครทำได้คนนั้นจะดับกรรมตัวเองได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ดับไม่ได้เพราะว่าเรา สร้างกรรมชั่วกรรมดำมามากกว่ามาก สร้างกันทุกนาทีก็ว่าได้ แต่กรรมขาวเราไม่ได้ทำเลย นะ แม้แต่จะได้ทำแต่ละครั้งเนี่ยนาน เราสามารถที่จะทำกรรมขาวได้เหมือนกับทำกรรมดำ พอเรา หันมาทำสมาธิปุ๊บเราสร้างกรรมขาวปั๊บ แล้วกรรมดำเราไม่ได้สร้างเนี่ย มีแต่จะดับ อันนั้นก็กรรมดำก็จะงวดไปแห้งไปทุเลาเบาบางลงไปลงไปลงไป ในที่สุดก็หมด ทำได้ ในปัจจุบันนี้ อนุโมทนากับทุกคนสมควรแก่เวลา คลิปต่อไปฟังกันใหม่